ทุกคน ขาหมูสูตรสำเหร่นะจ๊ะคู่กันกับ กระเทียมเดี๋ยวดูบรรยากาศหน้าร้านนะจ๊ะอยู่ตรงอันนี้ต้องบอกว่า เออ บอกต่อสิ่งดีๆเพราะมีทั้งก๋วยจั๊บ นะฮะในส่วนของเมนูที่เป็นกับข้าวราดก็มีนะ กับข้าวราดก็มีนะร้านนี้แล้วก็มีขาหมูแน่นอนเป็นสูตรเป็นสูตรสำเหร่เราชอบกินขาหมูอยู่แล้วแล้วก็เราชอบกินกระเทียมไง เราชอบกินกระเทียมถ้ามาลำปางแวะมาอุดหนุนบ้างนะจ๊ะเจ้านี้เราชอบบอกต่อสิ่งดีๆกระตุ้นเศรษฐกิจกันก็ออกมาจากสถานีรถไฟเห็นไหมฮะสถานีรถไฟอยู่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นรถไฟจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ ความอร่อยจะอยู่ตรงนี้จ้านี่เป็นสถานีตำรวจจราจรภูธรเมืองลำปางนะจ๊ะถ้าตรงไปเรื่อยๆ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 อย่างเงี้ยก็เป็นอ๋อ เส้นพหลโยธินไง ไปบุญญาวาสไปวัดศรีชุมประมาณอย่างเงี้ยนะฮะตรงนี้จะเป็นเส้นหลักอันหนึ่งเหมือนกันนะฮะเป็น ถนน ถนนสุราสุเรนใช่ไหม ถนนอะไรอ่ะเส้นนี้สุอ๋อ มันยังไม่ออกมันยังไม่ออกพหลโยธินพหลโยธินต้องไปตรงนู้นไปเลี้ยวหน่อยหนึ่งพหลโยธินทำนองนี้แหละเออเอาเหอะแต่สรุปแน่ๆก็คือขาหมูสูตรสำเร็จนะฮะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะอยู่ตรงนี้ นะจ๊ะ ปกติชอบกินขาหมูเจ้าไหนที่ไม่มีกระเทียมให้เราเราจะไม่เข้าเพราะเราชอบกระเทียมจากทุกคนอย่างที่บอกว่า ลำปางเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างจะไม่คึกคักเหมือนกับเชียงใหม่ทุกคนก็จะผ่านไปเราก็เลยอยากให้มากระตุ้นเศรษฐกิจที่ลำปางบ้างมานั่งรถม้า นะฮะมาไหว้พระพระธาตุเจดีย์ลำปางหลวงไป อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะฮะแจ้ซ้อนพักที่นั่นคืนสองคืนแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นน้ำตกที่สวยมากและมีบ่อน้ำร้อนไง ถูกไหม เนี่ยร้านข้าวขาหมูก๋วยจั๊บอยู่ข้างๆกับตรงนี้เลยนะทุกคนนะฮันถึงบอกว่าเราต้องเป็นนักท่องเที่ยวไหมเป็นแต่เป็นนักท่องเที่ยวแบบเป็นนักเดินทางด้วยนะต้องกินสนับสนุนอาหารท้องถิ่นสตรีทฟู้ดแบบนี้เลยทุกคนแล้วก็ที่สำคัญคือบริการกันเองมากนะจ๊ะแม่ค้าไม่หยิ่งเลยฉะนั้นจึงบอกว่าเวลาเราไปกินร้านไหนถ้าแม่ค้าเป็นมิตรเนี่ยเราจะชอบมากจะชอบเชียร์ชอบให้กำลังใจ นะครับทุกคน นะอามาทวนกันรถม้าเมืองแม่เมาะก็มีถ่านหินลือลั่นใช่ไหมรถรถม้าลือชานะฮะแล้วก็มีพระธาตุลือไกลมีพระธาตุลำปางหลวงพระธาตุเจดีย์ซาวหลวงพ่อเกษมเขมิโก นะครับแล้วก็มีอะไรเครื่องปั้นนะฮะเครื่องปั้นลือลั่นลือโลกอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยคำขวัญประจำจังหวัดเครื่องปั้นดินเผาก็จะเป็นในรูปของเอ่อ อะไรเขาเรียกตาไก่ชามตาไก่ชามก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละจะแบบสัญลักษณ์ของจังหวัดนะลำปางก็คือไก่ขาวตรงสะพานรัชดาภิเษกที่ตรงตลาดกองต้าก็จะมีรูปไก่ขาวอยู่ที่สะพานนะสะพานสวยมากเลยอะเวลาเราผ่านข้ามสะพานนั้นไปนะรู้สึกแบบมันรู้สึกขลังอะนะครับเออแม่น้ำอะไรวะที่แม่สะพานข้ามผ่านนี่เขาเรียกแม่น้ำอะไรถามแม่ค้าก่อน ดูสิทุกคนน่าทานไหมนี่ก๋วยจั๊บ นะฮะ นี่ลูกค้ามานะจ๊ะทุกคน แม่ค้าแม่น้ำที่สะพานรัษฎาภิเษกผ่านอ่ะเขาเรียกแม่น้ำอะไร แม่น้ำวังโอเค แม่น้ำวังนะฮะแต่ถ้าเป็นพิษณุโลกก็แม่น้ำน่าน พิษณุโลกเป็นแม่น้ำน่านที่มีสะพานสมเด็จพระนเรศวรผ่าน แต่นี้สะพานรัษฎาภิเษกจะเป็นแม่น้ำวังนะฮะแม่น้ำวัง นะจ๊ะ นี่ก็คือน้ำจิ้มนะฮะขาดไม่ได้ที่สำคัญคือขาหมูต้องมีกระเทียมจ้ามันจะเข้ากันเนาะ นะครับทุกคน นี่จะกิน ขาหมูเราจะชอบกินขาหมูอยู่แล้ว อืม กระเทียม สุดยอด อืม อืม ก๋วยจั๊บก็มี นะ คากิ อืม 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 อืมนุ่มนะ เนื้อไม่เหนียวทุกคน